พี่น้องสวัสดีครับผม
มีของครับ
เช้านี้พามาดูปลาโอ้ย
โอเค
ปลานี่เห็นไหมตัวใหญ่ๆเลย
ปลาตัวใหญ่ๆเลยครับ โอ้ ปลาคอยใหญ่พี่น้องขับรถผ่านเลยหากับข้าวพอดีครับไอตัวใหญ่นี่ขายโลเท่าไหร่
เดี๋ยวผมเทปให้พี่
มีแถมด้วยเหรอป๊อด
กิโล
เยอะ
เอางั้นใส่ให้ผมสักเอา
โลร้อย
โลละ100
200อ่ะมีตัวใหญ่ตัวเล็กด้วยเอางี้นะ
ครับได้
เผื่อมันจะได้กินได้หลายวันหน่อย
โอนหน้าอื่นเหรอเอิน
<laughs> เอาพี่น้องดูครับอันนี้เขาสูบสระสูบสระ
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ปลาเต็มเลย ดูดูดูพี่น้อง
คนมาแน่มาแน่คน
อ๋อหนู อย่านึกว่าใคร ดูพี่น้องดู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  เดี๋ยวสวัสดีครับ เดี๋ยวปีรวยปีรวย ปีรวย เดี๋ยวตุ้ยพาโทมังเนอะ
รถมาบ้านนี้นะนุ่นจากนี้
อ๋อปรับกี่พอง
โย้ยครับ
ปลาอยู่แต่ตัว มีอะไรกันเนี่ย อ๋อโอ้ โอ้เอา เนาะปลา ดูดูแกไร ปลา เอา ช่วงเช้าพี่น้องช่วงเช้าครับอยู่ที่บ้านแถวบ้านชนังใดครับ ตำบลสมุทรอำเภอปราสาทสุรินทร์นี่แหละ มับ มับ เอาอู้ปลาตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง อันนี้ยังไม่ได้ลงจับจริงจังนะครับยังไม่แห้งดี ปูเมียนแต่เตรียมตัวไอ้หนู เมียนแต่ตัวไอ้หนู โอ้ในจริต แต่กระไรก็เนี่ย โอ้ ปลาหมอยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับยังไม่ได้จับพี่น้อง
จับก่อนอ่ะ
ดูครับ
ตัวมันจับนะ
โอ้ วัวตรงนี้ยังไม่ได้จับเลยนู่นกำลังลงมาเลยโอ้
คือไปโจมไหม
น่าจะอยู่ตรงนั้นเยอะครับแอ่งนั้นพี่น้อง
สุดรอบสอง
รอบสอง แต่นี่สูบรอบสองพี่น้องเพราะว่าปีก่อนๆผมก็เคยถ่ายอยู่ครับตรงนี้
เรื่องน้ำมัวน้อง
นี่ครับอันนี้เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น <laughs> เดี๋ยวว่าสูบรอบสอง เอา เดี๋ยวพาดูปลาก่อนพี่น้องให้เขาจับปลาให้อยู่ครับ นี่ครับ อยู่ข้างทางเลยพี่น้องบูดูปลาเล็ก ลงไปไม่ได้พี่น้อง ปลาเล็กเยอะมากโอ้ สูหมอแล้วกันพี่น้องดู ดูหัวเต็มเลย ปลาเล็กปลาเล็กปลา เยอะมากเยอะมากฝั่งนี้ได้ยินเสียงคนอยู่ครับตุ๊บตับตุ๊บตับ อ๋อเก็บหอยครับเก็บหอยพี่น้อง หอยเราเยอะครับ สูบได้น้ำใส่ข้าวด้วยครับฝนเพิ่งตกรินๆครับเมื่อคืน อ่ะ ก็ไม่ได้ไปไหนครับพี่น้องวันนี้ อ๋อเดี๋ยวไปดูปลาก่อนครับไปดูปลาก่อน ก็ช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีคลิปเท่าไหร่พี่น้องพอดี คุณพ่อไม่สบายครับ วันนี้เพิ่งออกจากโรงพยาบาลก็ เพิ่งไปเคลียร์อะไรหลายๆอย่างนิดหน่อยไว้ผ่านมาพอดีครับพี่น้อง
แถมเลยพี่
แถมเลยใช่ไหมครับป๊าดโอ้โห
ว่า
เอา เนี่ยเป็นบรรยากาศพี่น้อง
โอ้ยหนอ
สูบสระจับปลา
จับเมื่อกี้แหละพี่
เพิ่งจับเมื่อกี้เหรอ
ครับ
อ๋อ เอาดูทางนี้ดูปลาทางนี้เขาแยกปลาโอ้ อันนี้ปลาดุก ปลาหมอปลาสลิด
เอาพี่ดูก่อน
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เดี๋ยว ดูก่อนนะพี่เกือบ3 โลพี่
เกือบ3 โลนี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้เลยพี่ คุยรอแต่
เดี๋ยวเราวางในนี้ก่อนก็ได้ครับ
ได้สนอ
เดี๋ยวเราใส่ในถังนี้ไว้ก่อนแป๊บนึง
เอาใส่ในถังนี้ก่อน
นี่ครับนี่แต่ปลาต้องมอมแมมของแท้นี่ต้องอย่างนี้แหละ
โอเคพี่
<laughs> พี่น้องนี่ครับสุดยอดครับสุดยอดบรรยากาศบ้านๆเราครับผม
ยังไม่จับพี่เดี๋ยว
อันนี้แค่เพิ่งเริ่มนะครับยังไม่ได้จับจริงจังแค่แบบเริ่มแห้งเริ่ม กระโดดให้เห็น
จับข้างๆพี่กำลังจับข้างๆอยู่
โอ้จับข้างๆอันนี้สูบนานไหมครับ
ทองเมียนาทีเมีย
ไม่มี
สูบตอนเช้าหรือสูบตอนเย็นเนี่ย
ต้นเย็น
สูบตอนเย็น
ตอนเย็นสุกหน่อยหนึ่งเลย
เริ่ม
ตอนเย็นเมื่อวาน
ตอนเช้าครับ
อ๋อครับ
รอตอนเช้าอยู่พี่
เห็นเราก็ต้องจับพี่
ก็เลยมืดแล้ว
เออ
ต้อง
เอา
ตรงมนต์ไปไหม
นี่พี่น้อง
เออแน่
โอ้เสียดายครับถ้าได้ถ่ายตอนเขาลงจับเลยน่าจะเยอะครับดู หอยเยอะมากครับ ครับ อันนี้ฝนไม่ค่อยตกอันนี้สูบกี่บ่อแล้วครับนี่
พี่สดๆเลยพี่
ไม่ใช่อันนี้สูบกี่บ่อแล้วเพิ่งสูบ
พอเดียวพี่
บ่อเดียวนี่
ครับลองดูพี่
อ๋อลองดู
จริงๆลองดู
<laughs> โอ้โหดู
ปลามีไหมเพราะว่าไม่มีปลาผมยังลอง
นี่พี่นี่มีอยู่
แต่เมื่อกี้ไอ้นั่นบอกว่าสูบรอบสองแล้วไม่ใช่นี่
ยังไม่พี่ยังไม่
เขาเคยสูบก่อนหน้านี้ไหม
ไม่รู้กันสองและสอง
ปีที่แล้ว
อ๋อปีที่แล้ว
ปีแล้วอันนี้ปีนี้พี่
โอ้
อันนี้ปีนี้
นี่น่าจะอยู่เยอะ
ครับยังไม่ได้จับเลยพี่
ครับ ยังไม่ถึงนี่เลย
โอ้ดู น่าจะมีตัวใหญ่อยู่ในนี้เลย
นี่จะได้นี่แต่เป็นนี่นะมีเลิกมันโน่นแน่เฮยอยู่ไหม
เป็นคลื่นๆเลยครับเป็นคลื่นๆ
เออเรียมเรีย
แล้ว
เรียมเรียออยดิฉัน
โอ้
ต้องเป็น
เยอะเลยครับพี่น้องเยอะเลยครับโอ้ย บรรยากาศชิลมาก เอาลูกค้ามาอีกแล้ว
ร้อยเรา จับ
เอาแต่บันจับแต่บันจับยังไม่ได้จับ
ตัวเจ้านะ บัตรพี่ตู้เองเลย
เอาดูลูกค้ามาหาปลาดุกอ่ะ <laughs> พี่น้อง
ไอ้พี่นี่อะไร
ลูกค้ามาหาปลาดุกแล้วเออ
ปลาดุกเนาะ
ใส่ขายหมดแป๊บเดียวเลยอยู่กะข้างทางอย่างนี้ด้วยดิเดี๋ยวคน
รถอะไรแจกแถมพี่
ไม่ชอบ
ไปคนมาพี่น้อง
ปลาช่อนเหรอ
จับโอ้ยจับโอ้ยจับโอ้ย
เอา
จับโอ้ย
เฮ้ยพี่น้องเอาเดี๋ยวเทใส่อันนี้ให้ผมเลยครับ
ครับพี่ครับพี่เปิดหน่อยพี่เดี๋ยวก่อน
ครับ
พี่น้องโอ้เอา
มีอะไร
มีอะไรบ้างพี่
เลยลองเลย
ใส่ผักให้เ
อุ้ย
มันโลดอะไรแจกแถมเลยมันี่บาง
ลยน
ครับ
กี่ออก โอ้ยจากกี่ออก
ถ่ายรูปดิ
ลวกวันต้องเอาไม่ตาม
นี่ครับ
นี่
ลวกเลย
นี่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 
อ้าวนี่ครับรับทรัพย์แต่เช้า
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
อันนี้กี่กิโลจ๊ะ
อีกใบกิโลครับใบกิโล
ครับ นี่แถม
แถมโอ้ยเนี่ย
ใบกิโล
ครับ
แต่ในบางมกิโลนะ
ฮะ
โอ้ย
ลูกค้าปลาดุกโอ้ยลูกค้าปลาดุก
มาดูเลย
สั่งปลาดุกไว้แล้วครับ
โอ้ยยายกดแล้วพี่
นี่น้องปลาช่อน5 ตัวครับมีแต่ตัวงามๆ
แถมให้เลยพี่
ฮะ
แถมเลย
โอ้แถมมาอีกแล้วว้า
โอ้
เลยครับ
โอ้
3 โลเลยพี่
ถ้าอยู่นานสายจะแถมเยอะกว่านี้อีกว้า
โอเคครับพี่
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มีแต่สวยๆเลยพี่ครับครับขอบคุณนะพี่ครับ
ปลาสวยๆขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
นี่พี่น้องบรรยากาศบ้านเราครับหาอยู่หากิน
ครับพี่
ทีนี้หว่านข้าวกันเสร็จหมดยังนี่
เสร็จแล้วพี่
ครับ
หว่านข้าวเสร็จแล้วก็หาปลาขาย
ครับพี่ทำไงได้เนาะ
ครับ
ดีพี่ครับครับ
ก็ต้องทำมาหากินเนาะ
ครับ หอยก็เยอะ
หอยเชอรี่หรือหอยอะไรหอยเชอรี่
หอยพี่หอยจุ๊บก็มี
หอยจุ๊บเหรอ
โอ้ยเยอะพี่
อ๋อ
เยอะ
ครับครับ
หอยจุ๊บเยอะเลยพี่
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับพี่โชคดีเลยพี่ครับ
ขอบคุณนะพี่
ครับผมโอ้นี่คนเก็บหอยเต็มเลยพี่น้อง โอ้ หนูเยอะมากครับตร
แต่อ้อยกี่จับอ้อยเยอะเลย
งกองนั้นเยอะมากครับดู
เริ่มจับเจ้าเจ้า
นี่ นี่ครับหารวมด้วยช่วยกันพี่น้องหาอยู่หากินบ้านเราครับงานครอบครัวโอ้ในหลุมนะลูก เดินดินกุกกักกุกกักโอ้พี่น้องอยากลงจับเด้ อยากลงจับเด้ ดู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  ป๊อด นี่ครับจะสูบให้แห้งแล้วพี่น้อง เอา
โอ้ ถ้าฝากนะฝากนะบอกคนเนี่ยมาช่วยซื้อเลยเด้อ
นี่ครับ อ๋อฝากคนไปช่วยซื้อ
ครับ ครับ
เอา
ฝากคนมาช่วยซื้อด้วย
นี่ฝากคนไปช่วยซื้อด้วยขายถูกว้าแกบอกขายถูก
ขายถูกตัว ครับ
ขายถูกนี่เท่าไหร่โลละ20 บาท
กิโล40ปกติเขาขายโล60
ครับครับพี่น้องนะ
อันนี้ก็ 40
นี่ครับ โอเคครับพี่น้องมาฝากกันแค่นี้แหละครับ